ตีวิปครีมแต่งหน้าเค้กแต่งหน้าเครื่องดื่มยังไงให้ขึ้นฟูสวยมาติดตามวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีทำง่ายมากๆ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง ห้า นาทีก็ได้วิปครีมเนียนฟูสวยไปแต่งหน้าเค้กแต่งหน้าเครื่องดื่มที่เราชื่นชอบกันแล้วค่ะ มาดูอุปกรณ์การตีวิปครีมกันเลยค่ะ วันนี้พี่เดือนใช้เครื่องตีไฟฟ้าขนาดกำลังไฟ แปดร้อย วัตต์ เจ้าเครื่องนี้ใช้งานดีมากๆเลยค่ะ สามารถใช้ตีวิปครีมได้ขึ้นฟูเพียงเวลาไม่ถึง ห้า นาที มีปุ่มสำหรับปลดล็อกแกนปั่นไม่ต้องดึงให้เปื้อนมือ และปรับความแรงได้ถึง ห้า ระดับกันเลยค่ะ มีแกนปั่นใบพัดที่แข็งแรงทนทานมากๆหนึ่งคู่ โถผสมสแตนเลสแนะนำให้ใช้แบบขอบสูงเวลาตีวิปครีมจะได้ไม่กระเด็นเลอะเทอะค่ะ ไม้พายสำหรับตักวิปครีม ถุงบีบวิปครีมแบบนี้จะเป็นแบบใช้แล้วทิ้งมีขนาด เอส เอ็ม แอล ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นถุงบีบซิลิโคนสามารถทำความสะอาดและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ มีสีขนาด สิบ สิบสอง สิบสี่ และก็ สิบหก นิ้วค่ะ วิปครีมพี่เดือนเลือกใช้ยี่ห้อนี้นะ ส่วนใครชอบยี่ห้อไหนรสชาติแบบไหนก็เลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ ก่อนตีวิปครีมพี่เดือนจะบอกเคล็ดลับว่าให้นำโถผสมและแกนปั่นไปแช่เย็นให้เย็นจัดมาแบบนี้ก่อนนะคะนำแกนปั่นมาใส่ในเครื่องให้ตรงล็อกแบบนี้เลยค่ะ นำวิปครีมที่แช่เย็นจัดมาเทลงในโถผสมได้เลยค่ะ จากนั้นพี่เดือนจะตั้งเวลาไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แต่เวลาที่ใช้ตีจริงๆประมาณ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองค่ะ เปิดเครื่องตีระดับ สาม ตีไปเรื่อยๆ สังเกตพอวิปครีมเริ่มหนืดพี่เดือนจะเร่งความแรงอยู่ที่ระดับ ห้า ค่ะ